รอน้ำมันเดือดแป๊บนึงนะคะ ออกใหม่ออกใหม่ ออกใหม่แล้วเข้าใหม่บอ เปิดได้นะ <laughs> สุเปิดเองเลย เปิดเองได้ อ๋อ บ่ตื่นเฝ้าบ้านให้แน่มื้อคืนนี่อ้าย ขึ้นตั้งหกชั่วโมงนู่น <laughs> มีบอด มีพี่เหน่งกับพี่สุวรรณเฝ้าให้ แนวตั้งค่ะบอด ไม่ได้ขึ้นแนวนอน ลืมเราขึ้นแนวนอนไม่รู้ขึ้นตรงไหน อ่า สุลืมไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าก่อน เอานี้เนี่ยตั้งก่อน ยังไงมันก็ตั้งนานอยู่แล้วล่ะ กว่าจะมาทำน้ำจิ้มอีก หันสิ หันได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวหันก็หันลองหันดู หันกล้องเนาะ ปรับกล้องเหรอ สร้างทิทัศน์ ปรับตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปรับตรงไหน แล้วก็สมมติเนาะสมมติว่าจะหันกล้องแบบนี้เนาะ จะหันกล้องมันแนวนอน แล้วก็ปรับตรงวิดีโอไม่ใช่ ไม่ปรับตรงไหนวอด มันจะมีช่องให้ปรับอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ปรับตรงไหน ไม่ได้ <laughs> หันไม่ได้ <laughs> มันต้องปรับแต่ละ <laughs> บอสก็โอ้ <laughs> มันก็ต้องปรับตั้งแต่เริ่มขึ้นหน่อย <laughs> ปรับตั้งแต่เริ่มขึ้นนะปรับถูกอยู่มันไม่มันไม่ต้องให้ปรับอยู่ค่ะแต่ว่ามาช่วงนี้มันบุ๊บมัน หันกล้องไม่ได้ไง ต้องปรับตั้งแต่เริ่มขึ้นนะ ถ้าไม่ลงแล้วขึ้นใหม่ รูปกระเป๋าขวามือข้างล่าง ไม่ต้องลองแหละ รูปกระเป๋าขวามือข้างล่าง ไหนรูปกระเป๋า ไหนรูปกระเป๋า ไม่เห็นเลย อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ใช่ไหม ใส่ให้แล้วใช่ไหม โชว์สิ โชว์ยังไง กดยังไง มันจะช็อตแบบเดียว ไม่สามารถเปิดลิงก์นี้ได้ เปิดไม่ได้ ไวแท้ <laughs> มันเปิดไม่ได้บอส อืม มีหลายตะหลิว มันไม่ติดกระทะ รอให้ ได้ค่ะ เออ อ่า ถาดเถิดไม่มีเลยตัวนี้อยู่ข้างนอกหมดโอ้ย ผักนะคะทำผักด้วย เออ ค่ะ พี่เต๋ยว่าอะไร <laughs> ไปประเทศอะไรอ่ะ ประเทศลาวเหรอ ไปประเทศลาวเหรอ โอ้ยเปลี่ยนเมนูบอสไม่ได้เปลี่ยนหัวข้อ ที่แรกว่าจะเนื่องเอานะ มาคิดคิดแต่มันจะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เลยเปลี่ยนเมนูเป็นทอดอ่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยเผาเอาหาปลานิลตัวน้อยๆก่อน เผาเอาเป็นของแห้งจะใส่บาตรง่ายกว่าน่ะนะ ถ้าของเปียกจะใส่ง่าย เอ้ยวันนี้ วันนี้วันไอ้นะเออเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าถ้าเลิกเลยจะแวะโลตัสโลตัสถูก ตัวละสี่สิบบาทเอง ปลาสวายถูกมากอะ เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยกิน เดี๋ยวแวะโลตัส โลตัสถูกมากอะปลาสวาย ถ้าตลาดแพง แต่สิไปประเทศนอกก็สวายประเทศลาวสิ <laughs> ข้ามแดนบอกมานี่ ใช่ใช่ปลาสวายถูก โลตัสเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเลิกเลิกงานแล้วก็จะเข้าโลตัสเลยนะ อาจจะขึ้นค่ำหน่อยนะคะ กลับคง สี่ห้าโมงนั่นแหละ ไม่รู้นะปลาสวายโลตัสไม่รู้ปลาสวายมาจากไหนนะ จากไหนก็ช่างเถอะเราซื้อจากโลตัส <coughs> โอ้ยเสียงไม่ออกเลย นี่ทำผักกันนะ ผัก เดี๋ยวค่อยมาจับเป็นชิ้น สอง ใจก็อยากทำปลาเผาอะเนี่ยแต่ว่ามันไม่มี ไม่มีปลา เดี๋ยวเราค่อยทำน้ำจิ้มนะคะ ทอดปลาเสร็จก่อน ไม่ได้เอาสูตรสองขึ้นนานแล้ว เออมาขึ้นบ้างก็ดีแล้ว อ้าว ไหนมะขามเปียกก็มี ใส่น้ำอะไรเลย อืม อืมโอ้ใส่ถั่วไม่ได้ เอาแต่ทอดปลาเสร็จได้ไหม <laughs> เหลืองสวยขึ้น กรอบๆพริกลงแล้ว จิ้มแป๊บนึง